นี่เข้าเกียร์ P อยู่นะ แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าเกียร์ R เบามากดูดิ เบา แล้วเข้าเกียร์ R อยู่นะ มันก็ขึ้นเป็นเกียร์ P อยู่เหมือนเดิม เข้าเกียร์ R นะ แต่ขาปล่อยแล้ว เกียร์พัง อันนี้ให้เข้าเกียร์ N นะคะ ตรงนี้ให้เข้าเกียร์ N แล้วก็ดึงออกมาเลย ปรับเบาะให้ตรงนี้ให้ไปสุดข้างหลังนะ เบาะคนขับให้ชิดนี่นะคะ แล้วเรามาเช็คดู Nissun Almera นะคะ เช็คแล้วเข้าเกียร์แล้วเกียร์รูดนะคะ คือจับแล้วรูดเลยเข้าได้ตัว P เข้าเกียร์อื่นไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีแก้กันค่ะ โดยพื้นฐานง่ายๆนะคะ ก่อนจะไปพบช่าง สุดท้ายแล้วเราก็ต้องไปอู่ซ่อมรถนะคะ ทำเพื่อว่าให้ขับรถไปที่อู่ซ่อมรถได้เท่านั้นนะคะ
มันมีตัวหลุดเห็นไหม ตัวหลุดออกจากกันเห็นไหม มันไม่เห็นยังไงเนี่ย ทีเนี้ยมันตัวหลุดออกกันอ่ะ มันต้องใช้ cable tie cable tie นะ ทีเนี้ยมันหลุดอย่างนี้ใช่ไหม เราก็ประกบใส่เข้าไป มันจะมีช่องอยู่ตรงเนี้ย แต่มันหลวมอ่ะ เราต้องใช้ cable tie เพราะมันแตกหมดแล้วตรงเนี้ย เพราะมันแตกหมดแล้วตรงเนี้ย เนี่ย พอเราเข้าเกียร์มันก็จะเป็นเกียร์รูด แต่ลองเข้าเกียร์นะ อันนี้ยังไม่ใส่ cable tie นะ เดี๋ยวลองเข้าเกียร์ก่อนนะ มันจะขึ้นเกียร์ ตอนนี้มันจะขึ้นเกียร์ P แล้วมันจะขึ้นเกียร์ ไม่ได้ อ่า เกียร์ R เกียร์ N ขึ้นละ เกียร์ D ขึ้นละ เนี่ย เราก็ต้องใช้ cable tie มาใส่นะ ไม่งั้นเขาก็จะ อ่า ไม่ได้ เดี๋ยวจะหลุดอีก เหตุเพราะว่าวันนั้นขับรถไปกระแทกคอสะพานของหมู่บ้าน มันเลยหลุดตรงนี้ แต่สุดท้ายเนี่ยมันเนี่ยมันหลุดอีกใช่ไหม เนี่ย เราต้องใช้ cable tie มารัดนะ หรือไม่ก็จะใช้เป็นตัว คล้ายๆ เออไอเนี่ย คล้ายๆหลอดนะ แต่ไม่ใช่นะ แต่ว่าเป็น เป็นสายยางหรือเป็นอะไรก็ได้ของอะไหล่ที่เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ที่เป็นช่องๆอย่างเงี้ย แล้วก็ให้ให้ยาวสักประมาณขนาดเนี้ย สักสองเซนเพื่อกันเขาหลุดเขากระแทกออกอีก แต่ใช้ cable tie ชั่วคราวก็ได้ แล้วก็ไปที่ศูนย์ซ่อมนะคะ อย่าปล่อยไว้เดี๋ยวเป็นอีก เราไปไหนไกลๆแล้วจะเป็นอีกนะคะ โอเค
เราใช้สาย cable tie แล้วนะคะ ล็อกไว้ เดี๋ยวก็ตัดออกให้มันสั้นลงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเอ่ออู่ซ่อมรถแถวๆบ้าน ก็เขาก็จะมี อุปกรณ์ที่เหมาะสมนะ เราก็ได้ชั่วคราว เอาว่าเป็นว่าเราทำได้เท่าที่ทำได้ก็พอนะ สุดท้ายเราเชื่อใจช่างดีกว่านะคะ แต่ก็ลดต้นทุนไปเยอะเลย ถ้าเรารู้ว่ามันเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวมาเช็คเกียร์รถกันค่ะ ว่าได้ไหม
นะเป็นเกียร์ R นะ อ่า ก็ถอยได้เห็นไหม ถอยได้แล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปเข้าเกียร์ P เหมือนเดิม สรุปใช้ได้แล้วนะคะ
ประกอบเข้าก็ไม่ยากนะคะ ดูวิธีนี้แล้วทำตามได้เลยค่ะ เข้าเกียร์ P ไว้นะคะ แล้วก็เอาเข้าค่ะ หรือเข้าเกียร์ N ก็ได้ค่ะ ถ้ามันยาก
ใส่หมดแล้วนะ เอาเบรกมือลง จะเข้าเกียร์นะ R N D เข้าได้หมดแล้วนะ